รู้หรือไม่ครับว่าดาบที่ทุกคนเห็นว่าใหม่อยู่เนี่ยจริงๆแล้วมีอายุเก่าแก่ถึง สองพันสี่ร้อย ปีเลยนะครับ แล้วตัวเลขอายุเนี่ยมีอายุมากกว่าราชวงศ์แรกของจีนอีกนะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนย้อนไปไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในหลุมครับ และเรื่องราวประวัติศาสตร์ของมณฑลหูเป่ยที่ในสื่อไทยหาชมได้ยากมากเลยนะครับ ติดตามคลิปนี้ไว้ไปด้วยกันที่หูเป่ยเฉิงโบวูกวนได้เลยครับ
วันนี้เราพาทุกคนมาตาขาที่อู่ฮั่นครับที่มณฑลหูเป่ยนะอู่ฮั่นเนี่ยเป็นเมืองเอกของหูเป่ยเลยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่ครับกับหูเป่ยเฉิงบูกวนบันไดใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเรา <laughs> ต้องปีนขึ้นไปนะฮะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เราจะ เข้าชมต้องทำการจองก่อนจองผ่าน วีแชทนะครับก็พิมพ์ไปว่าหูเป่ยเฉิงบูกวนแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลแล้วเราเข้าฟรีนะที่เนี้ยเราเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยเพราะว่าคนเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่เอาดาบมาจัดแสดงที่นี่นะพอมีดาบตัวเนี้ยดาบกงเจี้ยนเนี่ยคนเยอะเป็นพิเศษเลย ไม่รู้จะเราจะเห็นหรือเปล่าไป เรามาโซนแรกครับจะเป็นโซนของเซรามิกนะฮะก็จะเป็นนี่เลยเหวียนชิงควานฮะก็เป็นเซรามิกโบราณสีที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะ เรียกว่าเป็นสีชิงฮวานะครับก็จะออกแบบมีความเขียวแล้วก็มีความบลูนิดนึงนะ
ความรู้สึกก็เหมือนกับบุกคลังสมบัติดีๆนี่เองนะ นอกจากนี้หูเป่ยนะยังมีความสำคัญในเส้นทางสายไหมด้วยนะครับ ในปลายราชวงศ์ชิงก็มีการค้าขายกับฝั่งรัสเซียแล้วก็ยุโรปนะครับ ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่มีความน่าสนใจทีเดียว และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับ ไปตามล่าหาดาบเย่หวังโกเจี้ยนกันเลยครับ
ชั้นสองนะถ้าใครมา คนให้ความสนใจมาดูเยอะขนาดนี้ตอนนี้ก็คือปริมาณคนแบบเพียบมากเลย
และนี่ก็เป็นคนมากคือมาเลยนะที่กำลังต่อคิวที่จะไปชมดาบของกษัตริย์ที่ชื่อว่าโกเจียนแห่งแคว้นเย่นะใช้ชื่อคำว่าแคว้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จีนจะมีราชวงศ์โจวเนี่ยก็จะเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งดาบเนี้ยถูกค้นพบในปี หนึ่งเก้าหกห้า ครับในหลุมฝังศพของหวังซานและนี่ก็เป็นผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์บ่งบอกถึงความน่าทึ่งว่าดาบเนี้ยทำไมไร้สนิมและก็คมกริบแม้จะผ่านเวลามานาน สองพันสี่ร้อย ปี และนี่คือกฎครับห้ามใช้แฟลชในการถ่ายภาพนะครับแต่ถ่ายรูปได้เต็มที่เลยและที่เรากำลังมุงดูอยู่นะครับผมก็สู้ชีวิตเป็นคนไทยคนเดียวที่มุดเข้าไปนะฮะในดงคนจีนเลยไปดูดาบนะครับถ่ายมาให้กับทุกคนได้ชมนะดาบตัวนี้เป็นดาบที่มีทองแดงแล้วก็ดีบุกเป็นหลักครับสมัยนั้นเป็นเทคโนโลยีสมัย สองพัน กว่าปีที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ในดาบเนี่ยมีการจารึกสลักด้วยนะครับจึงทำให้รู้ว่าเป็นดาบของกษัตริย์โกเจียนนั่นเองครับและถ้าสังเกตดีๆนะในลวดลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของขนมเปียกปูนเล็กๆหลายอันเรียงต่อกันถูกเก็บรักษาไว้ในสุญญากาศด้วยนะครับโอ้โหเทคโนโลยีสมัยนั้นสุดยอดจริงๆครับต่อกันอีกห้องนึงครับเป็นการค้นพบในหลุมฝังศพอีกเมืองหนึ่งนะก็คือเมืองสุยโจวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ เป็นหลุมฝังศพของเจ้าเมืองครับ ชื่อว่าเจิงโหอี้นะ มีภาชนะข้าวของโบราณที่ถูกเก็บรักษาไว้ด้วยการควบคุมอุณหภูมิอย่างดีนี่ของจริง และไฮไลท์ก็มาถึงแล้ว
จุดอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะฮะนี่ก็คือระฆังระฆังนี่จะเป็นเครื่องดนตรีโบราณนะก็คือขุดค้นพบในยุคสมัยเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่า จะเป็นที่น่าสนใจน้อยกว่าดาบเมื่อกี้ดาบเมื่อกี้คนดูเยอะมากใช่ไหมได้ดูหรือยังได้เห็นดาบหรือยัง
โอ้คนดูเยอะมากเลยครับ
เอ้ย
ทำไม
คนนี้คนนี้ได้เห็นดาบหรือยังครับ
ไม่เห็นกันครับโคตรเยอะ
ความพิเศษของระฆังอันนี้นะ เป็นระฆังโบราณที่มี สิบสอง เสียงนะครับ เป็นวัตถุเครื่องดนตรีสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็ยังพบเครื่องดนตรีอื่นๆด้วยนะครับ แล้วส่วนเจ้าเครื่องนี้ก็เป็นระฆังเล็กๆเหมือนกันนะครับ ลองไปฟังเสียงดูนะว่าเสียงมันจะเป็นยังไง
และนี่ก็คือบางส่วนเท่านั้นที่เราพาทุกคนมาสัมผัสความเป็นหูเป่ยเพราะที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่ข้าวของเครื่องใช้ที่ขุดเจอเมื่อในอดีตเท่านั้น มันจะมีความทรงจำแล้วก็ประวัติศาสตร์ของที่นี่ด้วย ถ้าทุกคนอยากจะมาเห็นมาที่นี่เลยครับที่หูเป่ยเฉิง博物馆หรือว่า Hubei Museum ที่อู่ฮั่นนะครับ